พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหาปลามาฝากแม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม โปรดเมตตารักพี่สักนิด พี่มอบชีวิตอุทิศให้สาวมหาชัย แบกความรักข้ามทะเลมาให้ ฝ่าลมและคลื่นเท่าไร รักจึงได้ว่ายน้ำข้ามมา ถ้าฉลอม กับมหาชัย จะคิดทำไมว่าไกล เชื่อมความรักไว้ดีกว่า ตอบเพียงสักคำว่าไม่รักจะหักใจลาซ่อนตัวตามประสา จะหนีซ่อนหน้าห่างไกล เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันใด ยังทะเลพอคะเนดูได้ แต่ความรักเกินครวญใครลึกเท่าไรไม่รู้ยังถึง เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันใด ยังทะเลพอคะเน ดูได้ แต่ความรักเกินครวญใครลึกเท่าไรไม่รู้ยังถึง แต่ความรักเกินครวญใครลึกเท่าไร ไม่รู้ยังถึง
รับโตโต้จ้า
โตโต้ธนเดชนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่กับเพลงท่าฉลอมโอ้โห
เสียงใส
เสียงหวานมาก
เสียงใสมาก
หวานมากลูก
เสียงหวานมากจริงๆครับผม
หนูเป็นคนจังหวัดอะไรลูก
เป็นคนจังหวัดราชบุรีครับ
ราชบุรี
ราชบุรีเป็นเด็กที่ตามความฝันมาจนจากการประกวดนั่นแหละ
บอกนี่
ใช่ครับเยอะมาก
ครับ อืม
จาก Golden Song เราต้องยอมรับเป็นรายการที่เรตติ้งสูงของทางช่องวันเขา
ครับ
ครับ
นะฮะเป็นรายการจาก Golden Song เนี่ย ซีซั่นที่2 ปรากฏว่าหนู
ใช่ครับ เป็น6คนสุดท้ายครับ
6 คนสุดท้าย ถามจริงๆเหอะ
ครับ
หลายๆคนบอกเฮ้ยเนี่ยแหละคือดาวดวงใหม่
อืม
จริงๆแล้ว
ชีวิตการเป็นนักร้องมันเริ่มต้นได้ยังไงลูก
จริงๆมันเริ่มต้นมาจากสายอาชีพที่บ้านเพราะว่าบ้านผมเป็นลิเก
เป็นลิเกมา
ออกก็เหมือนกับพี่เอ
ใช่ใช่ครับมันเลยเหมือนมันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีประกวดตามรายการมาเรื่อยๆเคยมีที่แบบไปเจอพี่น็อตก็มีแต่นานหลายปีมากแล้วใช่ครับคือผมไปมาเยอะมาเยอะมากจริงๆฮะแต่ว่าทุกครั้งที่ประกวดเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จเลยไม่เคยแบบไม่
ก่อน ครับ จริงเหรอ จำไม่ได้
อ๋อ
เคยชนะไม่เคยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับน้อยมาก
แล้วเพลงที่เราชอบอะสไตล์ไหนครับ
เอาจริงถ้าที่ส่วนตัวผมชอบเลยครับผมจะชอบเป็นพวกแบบสตริงหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าด้วยอาชีพมันต้องใช้เพลงลูกทุ่งค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ฟังลูกกรุงบ้างปะปายอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
จนมา Golden Song ก็เลยรู้สึกว่าลองดูเคยแข่งแต่ลูกทุ่งมาแล้วเคยสตริงก็เคยแข่งมาแล้วยังไม่เคยแข่งลูกกรุงเลยก็เลยลองมาดู
อีแจ๊คเป็นดารากี่ปีซื้อบ้านได้
อืม
โอ้ยหนูหลายปีแม่
เกือบ10เนาะ
หนู
5-6 ปีเนาะ
ใช่หนูต้องไปขอร้องเขาไงแต่เขาไวมากเลยนะเนี่ย
นี่ของคุณกี่ปี
โอ้นานเพิ่งจะมีได้นะเพิ่งจะมีบ้านจริงๆได้5-6
กว่าเราจะมี
ปีนี่เอง
อยู่บ้านพ่อ
<laughs> อยู่บ้านพ่อมาตลอด
เออ
คุณคิดดูเด็กคนนี้ตามความฝันไม่ถึงปีอ่ะซื้อบ้านเงินสดได้
ซื้อบ้านได้ตัวเองเลย
เท่าไหร่ลูก
ขอไม่บอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆแล้วกันครับ
กี่หลักกี่หลัก 8 หลัก
ประมาณ
ไม่ใช่7นะลูก8 หลักหนู
8 หลัก ใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง
หนู หนูทำอะไรอะลูก
ก็ร้องเพลงนี่ไง
หนูทำอะไรลูก
นั่นบ้านนางเหมือนที่มึงจะซื้อเลย
ว้าย
โอ้สวยด้วย
อุ้ยหนู
อยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่แถวปิ่นเกล้าครับ
อยู่ปิ่นเกล้านะ
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆเนี่ย
ซื้อสดเหรอลูกโทษค่ะพี่น็อต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายเลย
ซื้อเงินสด
ซื้อสดเลยเหรอคะลูก
ครับผม
ซื้อเงินสดๆสิ
จากการเนี่ยตะเวนเดินร้องเพลงนี่แหละใช่ไหมเก็บเงินไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมแบบ
ร้องวันละกี่บาท
คือ
ร้องวันละกี่งานกว่าจะได้
เยอะไงนางเยอะ
เยอะๆครับเพราะว่าไหนจะได้จาก
เยอะนางเยอะ
แฟนคลับแม่ยกด้วยแล้วก็ไหนจะได้ค่าตัวต่างหากด้วยแล้วก็
เออ
แล้วลิเกยังเล่นอยู่ไหมลิเก
เล่นครับยังเล่นอยู่
ก็
ว้าย
ก็คือ
คือลิเกก็ยังเล่นอยู่ด้วย
ใช่ครับตอนนั้นก็คือมี
หนูหนักคอไหม
ร้องเพลงด้วยลิเกด้วยบางทีบางวันก็คือ ร้องเพลงก่อนกลางวันกลางคืนไปลิเกต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณคิดดูเมื่อกี้คุณเอบอกว่าตอนนี้ลิเกลำบาก
ครับ
นี่โตโต้เธอ
โตโต้เป็นไงคะ
ไลฟ์ไงหนู
ค่ะ
ไลฟ์เล่นลิเก
ไลฟ์เล่นลิเกโอ้ยนี่
ใช
แม่ยกโอนเงินใหญ่เลยลูก
เยี่ยม่เลย
หนูมีเคพัทให้แม่ยกเหรอคะ
เฮ้ยเขาถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้
ใช่ป่ะ
คือ
วิธีที่ถูกต้องนะ
เดี๋ยวนี้มันต้องมีแล้วฮะคือมันต้องปรับตัวไม่ใช่แค่คณะโต้คณะเดียวคือแบบหลายๆคณะก็คือต้องมาแสดงลิเกบ้างแล้วบางทีก็ไลฟ์สดร้องเพลงเฉยๆบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะโอเคคือหลักๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะต้องหารายได้ในการไลฟ์ขนาดนั้นแต่เราเหมือนว่าพอโควิดปุ๊บงานมันก็ต้องเลื่อนไปหมด
เออ งานมันออกไปเล่นไม่ได้ไง
เราก็ไม่ได้พบปะเจอกับแฟนคลับเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาให้เขาเห็นหน้าค่าตาหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นห่างไปเรื่อยๆกลายเป็นพอ
เดี๋ยวคนจะลืม
ใช่เดี๋ยวคนจะลืม
แล้วเวลาเราไลฟ์เล่นลิเกเนี่ยเราเต็มวงเลยไหมตั้งเวทีอย่างนี้เล่นเลยไหม
จริงๆอ่ะหลายๆคณะก็มีทำแบบเต็มวงเลยแต่ด้วยผมกับพี่ชายเนี่ยแค่ร้องเพลงเฉยๆ2คนพี่น้อง
ครับ
ได้เท่าไหร่ได้ทิปคนโอนมาเท่าไหร่
ก็อย่างถ้า
หลักอะไร
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 6-7 หมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อู้ตาย
โอ้โหก็โอเคนะอยู่บ้าน
อุ้ยแต่หลายครั้งไงแม่แต่หลายครั้งอ่ะ
แบบของ ผมเองคนเดียวอะไรเงี้ยครับไม่เกี่ยวกับพี่ชายเลย
เออ
ร้องเพลงลิเกแต่งชุดลิเกได้ไหม
เหรอ
อันนั้นคือผมแต่งชุดธรรมดาธรรมดาใช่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 
แต่งชุดธรรมดาแล้วก็ร้องเพลงเดียวได้ 6-7 หมื่น
หนูขายของได้ไหมลูก
ตอนนี้หนูมีตุ๊กตาแบบิกเนาะ
เหรอ
เขาอยากซื้อของแต่งบ้าน
จะซื้อหน่อยซื้อหน่อย
แล้วหนูขายอะไรเขาล่ะ
ต้องขายไงเธอนี่นางเซ็นสัญญากับช่องวันแล้วนี่ใช่ไหมเธอ
ครับผม
เราจะเป็นนักแสดงแล้วเป็นนักแสดง
เหรอ
ใช่ครับได้
แล้ว
เล่นละครเลยเหรอลูก
ยังครับยัง
ยังเหรอเดี๋ยวพี่หาละครให้ไหมคะ
เดี๋ยว
พี่สนิทกับคุณบอยไง
มึงหาให้ตัวมึงเล่นก่อน
พูดให้ดูดีอีดอกตอนนี้
ก่อนที่มึงจะไปหาคนอื่นเล่นมึงหาให้ตัวมึงเล่นก่อน
หาให้ตัวเองก่อน
กูไม่มีงานเลยกูโชว์ไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวมาคุยกับน้องเขาต่อครับพักสักครู่ครับผม
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี
และแน่นอนครับที่น้องเข้ามาในวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้มีอัลบั้ม The Golden Song
ใช่
ครับ
The Album นะฮะ
ครับ
Black Series
ครับ
อ่า
คืออะไรฮะอันนี้
ก็จริงๆตอนนี้ Golden Song คือมีมา3ซีซั่นแล้ว
ครับ
ก็เลยมีอัลบั้มพิเศษเป็นการรวมตัวของซีซั่น1กับซีซั่น2ทำอัลบั้มนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ถูกเรียบเรียงโดยพี่หนึ่งจักรวาล
อืม อืม อืม
ต้องบอกว่าพิถีพิถันทุกเพลงจริงครับแล้วก็ในอัลบั้มเนี่ยมีทั้งหมด24บทเพลงเลย
ครับ
ครับผม
แล้วก็12ศิลปินโตก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับที่
ฮะ
ครับ
ร้องเพลงไปตอนแรกท่าฉลอม
อ่า
ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ล็อตสุดท้ายแล้วด้วยที่อยากให้ทุกคนรีบซื้อรีบจอง
ครับ อ่า
ครับ
นะครับเพราะว่าล็อตนี้ก็เดี๋ยวไม่ผลิตแล้ว
แล้วเจ๋งเจ๋งมากนะเป็นซีดีแล้วมี
เห็นก็
USB ให้ด้วยนะ
ใช่ครับมีทุกฟังก์ชันเลยมีทั้ง CD มีทั้งแฟลชไดรฟ์แล้วก็ยังมีหัวแปลงไว้แบบสำหรับเสียบได้เลย
ใส่เข้ามือถือได้เลย
อ๋อเห
ใช่
ฟังได้เลย
รอ
ใช่ครับ
โอ้เจ๋งอ่ะ
เจ๋งมากมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อใช้ได้หมด
สั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
สั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านหน้านี้เลยนะครับ
ครับผมตรงนี้
นี่ไง
แล้วก็ที่สำคัญมาแฉทั้งทีครับเราจะมีแค่นี้ไม่ได้
เลยฮะ อ่า
นี่อะไร
ถ้าเกิดว่าโทรมาตอนนี้นะครับ6สายแรกเราจะแถมเสื้อไปให้ด้วยนะครับ
เสื้ออะไรฮะเขาเป็นเสื้อรุ่น
เสื้อรุ่นแรก The Golden Song
เป็นเสื้อจากรายการ The Golden Song เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการ์ดที่มีลายเซ็นของโตเซ็นสดๆก่อนเข้ารายการนี้
นี่นะครับ
อ่า
เลยนะครับมอบให้ไปด้วยเลยนะครับ
เสื้อนี้มีเฉพาะทีมงานกับ นักร้องที่ได้ใส่ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับผม
คุณจะได้เป็นหนึ่งในนั้นครับผม
นะเรียกว่าแฟนคลับของรายการนี้เขาเยอะจริงๆ The Golden Song
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณโตโต้มากที่วันนี้แวะเวียนมาครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโตโต้ครับ
เอาละกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ใครมาเป็นแขกรับเชิญมโน
พรุ่งนี้เหรอคะพรุ่งนี้พี่นุ๊กสุธิดาค่ะ
คุณนุกสุธิดา
อ่าครับผมมาพูดเรื่องบ้านเช่าเหรอ
นะฮะคุณนุกสุธิดานะฮะ
โอเค
โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ